อบโอโซนสลายกลิ่น เพิ่มออกซิเจนภายในห้องโดยสาร บริการด้วยผลิตภัณฑ์คุณภาพ ไอ เอส โอ Clean Square คือบทสรุปของความสะอาด เพิ่มคุณภาพมาตรฐานให้กับผู้ใช้บริการ ติดต่อ call center ศูนย์ แปด ศูนย์ สอง แปด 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 เจ็ด แปด แปด Clean Square
คุณเคยคิดไหมว่าจะดีแค่ไหน ถ้าความอร่อย รอยยิ้ม และความสุข สามารถส่งผ่านถึงใครๆอีกหลายๆคนได้ วันนี้ทุกครั้งที่คุณซื้อ คือทุกครั้งที่คุณได้ให้ ให้ผลิตภัณฑ์แปรรูปเนื้อสัตว์ ตรา รอบีอะห์ร่วมสร้างสังคมแห่งการแบ่งปัน เติมรอยยิ้มอิ่มความสุข สู่สังคมร่วมกันตลอดไป สนใจร่วมธุรกิจหรือสั่งซื้อโทร ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด สี่ แปด หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง แปด
ชรอ ดุลยภาพบำบัด ผสานศาสตร์การแพทย์อิสลาม ข่าวดีสำหรับผู้ที่รักสุขภาพ อยากจะดูแลสุขภาพแบบองค์รวม วันนี้ไม่ว่าคุณจะเป็นโรคร้ายใดๆก็ตาม เราสามารถดูแลคุณได้ด้วยกับการใช้ศาสตร์ของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ให้คุณนั้นไม่ต้องหาโรงพยาบาลอีกต่อไป แต่คุณจะได้ดูแลอย่างตรงประเด็นที่สุด เราพร้อมดูแลคุณและเคียงข้างคุณตลอดไป ติดต่อได้ที่รอฟฮาน ศูนย์ เก้า หนึ่ง สาม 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 หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ สาม
عليك أصلي يا خير من سار على الأرض، من سار على الأرض.
ที่ Clean Square เราใส่ใจทุกรายละเอียดด้วยประสบการณ์ในการบริการทำความสะอาดรถยนต์ ขัดเคลือบสี ฟอกเบาะซักอบพรม ทำความสะอาดห้องเครื่องยนต์ บริการเคลือบแก้วระดับ เก้า เอช รวมถึงยังให้ความสำคัญกับสุขภาพที่ดีของผู้ขับขี่ ด้วยการพ่นฆ่าเชื้อป้องกันไวรัสโควิด สิบเก้า ทุกคัน พร้อมอบโอโซนสลายกลิ่น เพิ่มออกซิเจนภายในห้องโดยสาร บริการด้วยผลิตภัณฑ์คุณภาพ ไอ เอส โอ Clean Square คือบทสรุปของความสะอาด เพิ่มคุณภาพมาตรฐานให้กับผู้ใช้บริการ ติดต่อ call center ศูนย์ แปด ศูนย์ สอง แปด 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 เจ็ด แปด แปด Clean Square
คุณเคยคิดไหมว่าจะดีแค่ไหน ถ้าความอร่อย รอยยิ้ม และความสุข สามารถส่งผ่านถึงใครๆอีกหลายๆคนได้ วันนี้ทุกครั้งที่คุณซื้อ คือทุกครั้งที่คุณได้ให้ ให้ผลิตภัณฑ์แปรรูปเนื้อสัตว์ ตรา รอบีอะห์ร่วมสร้างสังคมแห่งการแบ่งปัน เติมรอยยิ้มอิ่มความสุข สู่สังคมร่วมกันตลอดไป สนใจร่วมธุรกิจหรือสั่งซื้อโทร ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด สี่ แปด หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง แปด
บุชรอ ดุลยภาพบำบัด ผสานศาสตร์การแพทย์อิสลาม ข่าวดีสำหรับผู้ที่รักสุขภาพ อยากจะดูแลสุขภาพแบบองค์รวม วันนี้ไม่ว่าคุณจะเป็นโรคร้ายใดๆก็ตาม เราสามารถดูแลคุณได้ด้วยกับการใช้ศาสตร์ของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ให้คุณนั้นไม่ต้องหาโรงพยาบาลอีกต่อไป แต่คุณจะได้ดูแลอย่างตรงประเด็นที่สุด เราพร้อมดูแลคุณและเคียงข้างคุณตลอดไป ติดต่อได้ที่รอฟฮาน ศูนย์ เก้า หนึ่ง สาม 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 หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ สาม
عليك أصلي يا خير من سار على الأرض، من سار على الأرض.
ที่คลีนสแควร์เราใส่ใจทุกรายละเอียดด้วยประสบการณ์
บิสมิลลาห์อัลฮัมดุลิลลาห์วัสศอลาตุวัสสลามุอะลารอซูลิลลาห์อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ ขอความสุขสันติความรักความเมตตาความเอ็นดูความจำเริญจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ประสบกับ พี่น้องทุกท่านนะครับที่ติดตามนะครับรับชมแล้วก็รับฟังนะครับในส่วนของการบรรยายสุขนะครับประจำวันอาทิตย์นะครับที่ สิบ มกราคมนะครับสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับก็เหมือนที่พี่น้องรู้กันนะครับว่าในส่วนของบรรยายสุขนะครับของทางมูลนิธิรอฟฮานนะครับเราก็จะจัดการเป็นประจำในทุกๆสัปดาห์อยู่แล้วนะครับแต่ว่าครั้งนี้พี่น้องครับอาจจะเรียกได้ว่า ต่างนะแตกต่างจากครั้งก่อนๆนะครับที่ผ่านมาสักนิดนึงนะครับในส่วนของการติดตามรับชมแล้วก็รับฟังในส่วนของการบรรยายนะครับซึ่งวันนี้เองนะครับก็ การจัดที่มูลนิธิรอฟฮานเนี่ยเราก็ไม่ได้อ่าเขาเรียกว่า เหมือนเปิดให้พี่น้องนะนะครับเข้ามา รับชมแล้วก็รับฟังกันที่อาคารของมูลนิธิรอฟฮานนะครับเหมือนที่แจ้งกับพี่น้องไปนะครับเพราะว่าเหมือนที่เรารู้กันครับในส่วนของในเรื่อง สถานการณ์นะครับในเรื่องของโควิด สิบเก้า เนี่ยที่มันเกิดขึ้นก็อาจจะทำให้ ในส่วนของการที่พี่น้องจะมาฟังที่มูลนิธิรอฟฮานเนี่ยอาจจะต้องเว้นว่างกันไปนะครับแต่ว่าในส่วนของการเรียนรู้นะครับการมอบความรู้จากบรรดาคณาจารย์ต่างๆเนี่ยนะครับในแต่ละท่านเนี่ยก็ยังต้องดำเนินต่อไปนะครับซึ่งตรงนี้เองเราก็ชุกรนะครับขอบคุณต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่ให้เราเนี่ยได้มีสื่อนะครับมีสื่อมีช่องทางมีกระบอกเสียงที่จะประชาสัมพันธ์ที่จะมอบความรู้ต่างๆเหล่านี้เนี่ยนะครับให้กับพี่น้องทุกท่านนะครับในส่วนของการออกอากาศนะครับทั้งทาง Facebook นะครับแล้วก็ทางดาวเทียมด้วยนะครับทางดาวเทียมก็ ถ้าเป็น พี เอส ไอ เนี่ยนะครับพี่น้องครับจะอยู่ในส่วนของช่อง สอง สาม สี่ นะครับผมก็คิดว่าพี่น้องหลายท่านน่าจะใช้กล่อง พี เอส ไอ กันนะครับแล้วก็จะมีบางส่วนที่ใช้ จี เอ็ม เอ็ม แซด นะครับก็จะอยู่ในช่องหนึ่งหกแปดนะครับ แล้วก็พี่น้องครับพี่น้องที่เข้ามาทาง Facebook นะครับนะฮะก่อนที่วันนี้เราจะได้ร่วมพูดคุยแล้วก็เสวนากันในหัวข้อนะครับท่านไม่ใช่อ่าไม่ใช่ไม่ได้ใช้สติปัญญาใคร่ครวญดอกหรือนะครับในหัวข้อการบรรยายของเราในวันนี้เนี่ยพี่น้องครับรบกวนพี่น้องนิดนึงนะครับอยากให้พี่น้องได้ช่วยกันนะครับในการกดแชร์นะครับให้กับการบรรยายของเราในวันนี้ด้วยนะครับเพื่อที่จะเป็นเป็นการเขาเรียกว่าส่งต่อนะครับส่งมอบความรู้ความดีให้แก่กันและกันเป็นการร่วมด้วยช่วยกันในการเผยแพร่ศาสนาของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับผมเหมือนที่ได้ประชาสัมพันธ์กับ พี่น้องทุกท่านไปนะครับว่าวันนี้นะครับหัวข้อที่เราพูดคุยกันนะครับพวกท่านมิได้ใช้สติปัญญาดอกหรือเนี่ยนะครับก็จะได้พบกับนะฮะคณาจารย์นะครับสองท่านด้วยกันนะครับท่านแรกเนี่ยนะครับผมต้องบอกกับพี่น้องก่อนเลยว่าเป็น ผู้ที่มีความรู้นะครับความสามารถในเรื่องของการเรียกได้ว่าการอธิบายนะครับอัลกุรอานนะครับนั่นก็คือท่านอาจารย์มุบารอกมะฮัมหมัดซอและห์นะครับแล้วก็อีกท่านหนึ่งนะครับ กุรอานมาแล้วนะครับ อีกท่านหนึ่งนะครับมีความรู้มีความเชี่ยวชาญนะครับในการอธิบายนะครับในการสอนหะดีษมาชาอัลลอฮ์พี่น้องครับท่านนี้ก็คือท่านอาจารย์ยาฟัตรื่นพิทักษ์นะครับวันนี้นะครับพี่น้องจะได้พบกับคณาจารย์ทั้งสองท่านนี้ท่านแรกมีความเชี่ยวชาญมีความรู้ทางด้านอัลกุรอานอีกท่านหนึ่งมีความเชี่ยวชาญมีความรู้ทางด้านอัลหะดีษซึ่งพี่น้องครับพี่น้องผมบอกเลยว่าพี่น้องน่าเรียกว่าเต็มอิ่มอย่างแน่นอนในส่วนของความรู้นะครับทั้งสองศาสตร์นี้ที่เป็นศาสตร์ที่สำคัญนะครับใน เป็นศาสตร์ที่เรียกว่าเป็นเหมือนจุดเริ่มต้นหรือเป็นเป็นเป็นมงกุฎของความรู้ทั้งหลายเลยนะครับนั่นคือกิตาบุลลอฮ์แล้วก็ซุนนะห์นะครับจากท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะครับอ่ะพี่น้องกดแชร์ด้วยนะครับนะฮะหรือวันนี้พี่น้องก็ทักทายเข้ามาได้ด้วยนะครับใน Facebook นะครับถ้าหากพี่น้องติดตามอยู่นะครับนะฮะให้สลามเข้ามาได้นะครับ อ่ะนะฮะท่านอาจารย์ทั้งสองท่านนะครับก็น่าจะพร้อมแล้วนะครับเดี๋ยวขอเรียนเชิญท่านอาจารย์มุบารอกนะครับแล้วก็อาจารย์ยาฟัตรื่นพิทักษ์นะครับนะฮะก็มาพบกับพี่น้องได้เลยครับ อัลฮัมดุลิลลาห์ครับพี่น้องครับตอนนี้คณาจารย์ทั้งสองท่านนะครับทั้งท่านอาจารย์ยาฟัตนะครับแล้วก็ท่านอาจารย์มูบารอกนะครับก็ได้มานั่งข้างๆผมแล้วนะครับพร้อมที่จะพบปะพูดคุยกับพี่น้องแล้วนะครับวันนี้พี่น้องชมอยู่ทาง Facebook นะครับวันนี้ก็บรรยากาศอาจจะผิดแปลกแตกต่างไปจากบรรยากาศที่คุ้นเคยกันในส่วนของบรรยายสุขนะครับแต่พี่น้องครับผมรับรองว่าความรู้ไม่ได้แตกต่างจากที่พี่น้องมาฟังที่นี่อย่างแน่นอนนะครับวันนี้คณาจารย์ทั้งสองท่านก็เรียกได้ว่าเตรียมความรู้มาที่จะมอบให้กับพี่น้องนะครับ อย่างจุใจอย่างแน่นอนนะครับพี่น้องก็ร่วมสนับสนุนการทำงานการเผยแพร่ศาสนาของเราได้นะครับในส่วนของ ยอด บริจาคที่พี่น้องนั้นอยากจะร่วมสนับสนุนพวกเรานะครับเลขบัญชีก็ขึ้นอยู่ที่แถบ ซี จี ด้านหน้าจอพี่น้องแล้วพี่น้องก็สามารถที่จะเรียกได้ว่าโอนเข้าบัญชีต่างๆที่ขึ้นที่หน้าจอของเราได้เลยนะครับผมนะเพื่อที่พี่น้องนั้นจะได้มีส่วนร่วมในการทำงานศาสนานะครับร่วมกับมูลนิธิรอฟฮานครับพี่น้องครับวันนี้หัวข้อนะครับพวกท่านมิได้ใช้สติปัญญาดอกหรือนะครับในช่วงแรกนี้นะครับเดี๋ยวผมจะเรียกว่าให้เวลาแต่ละท่านนะครับสักประมาณยี่สิบนาทีนะครับในการที่นะฮะ เยอะไหมอาจารย์เยอะเนาะ <laughs> อ่าแล้วฮะก็ ไม่เป็นไรนะครับเดี๋ยวแล้วแต่คณาจารย์แล้วกันนะครับว่าจะยังไงนะฮะก็ในช่วงแรกนะครับก็ให้อาจารย์มูบารอกก่อนนะครับในการที่จะพูดเกริ่นพูดนำเข้าสู่บทเรียนในวันนี้ครับเดี๋ยวเชิญอาจารย์มูบารอกครับ
บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม อัลฮัมดุลิลลาฮิร็อบบิลอาลามีนวะบิฮินัสตะอีน ลาฮาวลาวะลากุวะตะอิลลาบิลลาฮิลอาลีลอาซีม ซุบฮานะกะลาอิลมะลานาอิลลามาอัลลัมตะนาอินนะกะอันตัลอาลีมุลฮะกีม ซุบฮานะกะลาอิลมะลานาอิลลามาอัลลัมตะนาอินนะกะอันตัลอาลีมุลฮะกีม ซุบฮานะกะลาอิลมะลานาอิลลามาอัลลัมตะนาอินนะกะอันตัลอาลีมุลฮะกีมอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ ขอความสันติความเมตตาความจำเริญจากพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้โปรดประสบกับพี่น้องผู้ศรัทธาที่กำลังติดตามรับฟังแล้วก็รับชมนะครับ วัน อาทิตย์นะครับวันนี้รายการของเราอะไรนะชื่อ บรรยายสุขนะการการบรรยายสุขออนไลน์นะครับอัลฮัมดุลิลละห์ครับที่เราได้มีโอกาสมา พบกันอีก ครั้งหนึ่งนะครับหลังจากที่ในระยะหลังๆนี่ก็ห่างเหินไปนะครับก็ได้มาพบกันในช่วงบรรยากาศ ต้นต้นปีนะครับกับการบรรยายสุข วันนี้หัวข้อนะครับที่พี่น้องได้ ได้ มอบหมายนะครับทางทางช่องเราเนี่ยได้มอบหมายให้ วิทยากรได้พูดคุยก็คือเรื่องของการใช้ สติปัญญานะ ชื่อเต็มๆชื่อว่า
อ่าพวกท่านไม่ได้ใช้สติปัญญาดอกหรือ
พวกท่านไม่ได้ใช้สติปัญญาดอกหรือนะครับถือว่าเป็นเรื่องเรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญเลยแล้วก็เป็นคำถามที่มีความสำคัญอย่างมากเลยนะครับเนื่องจากว่า อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรงสร้างมนุษย์ขึ้นมาเนี่ย นะพระองค์ไม่ได้ทรงให้ พวกเราทุกคนเนี่ยมี วิญญาณมีร่างกายแล้วก็เสร็จแล้วให้เราเนี่ยได้ ใช้วิตามวิถีชีวิตนะครับที่อยู่แค่ประสาทสัมผัสของเรานะครับเรื่องของรูปรสเรื่องของกลิ่นเสียงกลิ่นเรื่องของสีสันเพียงอย่างเดียวนะครับแต่ว่าพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรงให้สิ่งหนึ่งที่เป็นอุปกรณ์ที่มีความสำคัญเลยนะครับให้กับมนุษย์มานั่นก็คือสติปัญญานะครับแล้วก็สติปัญญานี่เองเป็นสิ่งหนึ่งที่ทำให้มนุษย์นั้นมีวิถีที่แตกต่างจากบรรดาปศุสัตว์ทั้งมวลนะครับ อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงให้สิ่งหนึ่งที่ว่าเป็นสิ่งที่เลอเลิศที่สุดนะครับให้ มนุษย์นั้นได้มี สิ่งสิ่งนี้เนี่ยทุกคนได้มีสิ่งนี้นะครับแล้วก็ด้วยกับสิ่งนี้แหละสติปัญญาของ มนุษย์นี่แหละนะครับที่พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาใช้ จะใช้พิจารณาเราว่าเราเนี่ยจะเป็นคนบาปหรือว่าเป็นบ่าวที่ดีของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาหรือเปล่านะครับหากเรา นะครับใช้สติปัญญานะครับเราจะเห็นว่าวิถีชีวิตของพวกเราเนี่ยจึงแตกต่างไปกับวิถีชีวิตของบรรดาสิงสาราสัตว์นะครับ ในเรื่องอื่นๆเนี่ยมีเหมือนกันหมดแหละนะครับมีความต้องการมีความอะไรแต่ว่ามนุษย์เนี่ยจะมีลักษณะพิเศษหน่อยก็คือจะมี ปัจจัยนะครับที่เป็นปัจจัยสำคัญที่เรารู้จักกันในนามของปัจจัยสี่นะครับเพราะว่าเราเป็นสัตว์สังคมนะครับเราจะมีสิ่งหนึ่งที่อะไรเราต้องมีบ้านมีที่อยู่อาศัยนะครับมีอาหารมียารักษาโรคอันนี้ที่เป็นสิ่งที่ เป็นจุดเด่นนะครับของของมนุษย์แต่ที่เหนือไปจากนั่นก็คืออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้สติปัญญามานะครับแล้วก็พระองค์นั้นทรงใช้ให้เราเนี่ยนะครับนำสติปัญญาที่ ที่ พระองค์ทรงให้เนี่ยมาใช้แล้วก็แยกแยะจากการดำเนินชีวิตนะครับของของเราเนี่ยให้เหนือไปจากสิงสาราสัตว์อื่นๆนะครับ หากเรา มีสติเราจะเห็นนะครับว่าในอัลกุรอานเนี่ย พี่น้องครับในอัลกุรอานเนี่ยนะอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้พูดถึงสติปัญญาพูดถึงมุสตักกอตที่แยกไปจากปัญญาเนี่ยใช้คำว่าลุบบุญนะครับ ใช้คำว่าอักลุนเนี่ยห้าร้อยกว่าแห่งด้วยกันนะครับอันนี้ชี้ให้เห็นว่าอัลกุรอานเองนะครับพระมหาคัมภีร์อัลกุรอานเนี่ยก็ให้ความสำคัญกับเรื่องของสติปัญญาแล้วก็หลายอายะห์อัลกุรอานที่เรียกร้องให้มนุษย์นั้นใช้สติปัญญานะครับเป็นวสีละเป็นสื่อในการที่จะหาทางแนวทางที่ถูกต้องให้กับการดำเนินชีวิตนะครับอายะห์อัลกุรอานหลายอายะห์เลยที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรงเอ่อเรียกร้องให้มนุษย์เนี่ยได้ใช้สติปัญญาและด้วยกับสติปัญญานี่แหละนะครับเราจะถึงจุดหมายปลายทางนะครับที่พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรงสร้างมนุษย์ทุกคนเนี่ย ขึ้นมานะครับพี่น้องครับ ด้วยเหตุนี้นะเราจะเห็นว่า ศาสนาเรามาพิจารณาเราเนี่ยนะว่าเราต้องละหมาด ละหมาดตอนไหน นะเราเราต้องละหมาดหรือเปล่าและเมื่อละหมาดเนี่ยเราจะละหมาดตอนไหนก็พิจารณาตอนไหนอ่ะ พิจารณาที่ว่าเราเนี่ยมีสติปัญญาหรือเปล่าถ้าหากว่าเราเป็นคนเป็นคนบ้าเดินแก้ผ้าแก้ผ่อนอะไรเนี่ยนะอัลลอฮ์ก็ไม่ไม่เอาไม่เอาโทษไม่เอาบาปอะไรจากเรานะครับแล้วก็ไม่ต้องบวชแล้วก็ไม่ต้องละหมาดไม่ต้องอะไรเลยหรือเด็กที่มีอายุที่ยังไม่ถึงเกณฑ์นะครับที่ตัมยีสที่ใช้สติปัญญาในการแยกแยะอะไรได้เนี่ยนะครับนั้นก็ยังไม่ต้องละหมาดนะครับยังไม่ต้องละหมาดเพราะฉะนั้นสติปัญญาของมนุษย์ที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้มาเนี่ยจึงถือว่าเป็นเรื่องสำคัญนะโดยที่นักวิชาการฟิกกอฮ์เนี่ยมักจะบอกนะครับว่าอัลอักลุมานาตุลลิตตักลีฟบอกว่าอัลอักลุสติปัญญาเนี่ยคืออะไรคือจุดที่จะใช้ในการที่อะไรพิจารณาในการที่เราเนี่ยเป็นเป็นบ่าวของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาหรือเปล่าถ้าหากปัญญาไม่มีหรือว่ามีแต่บกพร่องคนนอนหลับเนี่ยมีปัญญาไม่มีแต่ว่าอะไรเป็นลมมีปัญญาไม่มีแต่ว่าไม่สามารถที่จะครองสติได้อย่างนี้เนี่ยอัลลอฮ์ก็ไม่เอาโทษนะครับดังที่มีหะดีษที่ท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้บอกเอาไว้เนี่ยว่าปากกาเนี่ยจะถูกยกนะจากใครอ่ะจากคนที่นอนหลับจนกว่าจะตื่นเห็นไหมจากคนที่เป็นลมจนกว่าจะหายจากการเป็นลมแล้วก็จากคนบ้าจากคนที่เสียสติจนกว่าจะหายจากบ้าปากกาจะถูกยกแปลว่าอะไรอ่ะใครก็ตามในช่วงที่ไม่สามารถที่จะครองสติได้ไม่มีปัญญาอยู่นั้นแน่นอนนะบาปไม่ถึงเขาเลยถ้านอนหลับอยู่ไม่ได้ละหมาดในขณะที่เขาหลับอยู่ก็อัลลอฮ์ก็ไม่ได้อะไรเอาอะไรกับเขาหรือเป็นลมอยู่ปัญญาไม่มีอัลลอฮ์ก็ไม่ได้เอาอะไรหรือบ้าอยู่อัลลอฮ์ก็ไม่ได้เอาอะไรกับเขาเพราะฉะนั้นสติปัญญาจึงเป็นสิ่งหนึ่งที่มีความสำคัญในการที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นจะใช้ในการที่พิจารณาว่าเราเนี่ยจะเข้าไปอยู่ภายใต้ข้อบังคับใช้ของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาหรือเปล่า นะว่าเป็นเรื่องที่ว่าเราเนี่ยจะต้องปฏิบัติหรือเปล่านะอันนี้คือความสำคัญของสติปัญญาทางด้านชะรีอะห์ทางด้านศาสนานะครับว่าในเรื่องของศาสนานั้นอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็ให้เราเนี่ยอะไรใช้สติปัญญาในการที่จะคิดนะในการที่จะ ดูว่าใครคนใดคนหนึ่งเนี่ยถึงเกณฑ์ไหมหรือว่าจะเป็นบาปไหมจะหมดบาปจะจะต้องปฏิบัติตัวอย่างไรในขณะที่ครอบครองปัญญาเอาไว้อยู่หรือ การที่เราทำให้สติปัญญาของเราเนี่ยหมดไปก็ถือว่าเป็นเรื่องเป็นโทษใหญ่หลวงเหมือนกันเพราะว่าในศาสนาของเราเนี่ยนะมันมีมะกอซิด มีจุดประสงค์นะเขาเรียกกุลิยาตคอมซามีอยู่ห้าอย่าง